Final round งานแข่ง แวนการ์ดโอเวอร์เดรสนะคะ ระหว่างดาร์คสเตทบรูซกับบรันท์เกตเอวา
เชี่ย
ต้องใบเดิมเลยนี่หว่า
สี่ว่ะเฮ้ยทำไมแล้วเนี่ย
อะไรพี่จะปักไปไหม
นี่หรือเปล่า
เริ่มเลยครับ
หนึ่ง เริ่มก่อน
ทุกคนนัดมันมาสองตาแล้วเกียรดีใช่ไหม
เนี่ยมีตั้ง20เองไป
นี่มัน เรโนเลยครับรอ
เฮ้ยละเอียดเกินละเอียดเกิน
ไร ตัวสอง ทิ้งเลย เอเน
คิวไม่มี
แล้วก็เริ่มหลังจั่ว
ขอบคุณมากครับ
กาจะ
เริ่มหลัง
โนกาจะ
8,000
โมเรโน
ขอทิกเกอร์ออกไม่ให้หมดเลย
อะไรแบบไหนเรามาปลุกพลังหนึ่ง
จน
รอไม่เหลือ
10ที่
เริ่มจาก
ที่ไม่ได้เลย
ดอ ผ่าน
อย่าทิ้งสองพอละ
ปลากระดูกไง
กระดูกที่มีแล้ว เขาครับ ทีหลังไม่ได้
นี่ไม่เลยนะสาระ
เป็นออเดอร์เลย
เริ่มหลังจั่ว
ได้ฟอนต์เหมือนเดิม ตี
ตัวเริ่มได้ไหม
แปด
เอาเวอร์ครับ
แน่รู้ทางหน้าคือไอ้สัตว์แป้ง ดีไหม ทำไมครับ
อุ้ยเชี่ยนี่มีจี
ทิ้งไปเลยช่างแม่งเลย
วนได้
เปลี่ยนไปมันยังไง
ไม่มีอะไรเลย
แวร์เลยว่ะ
13ตีแวน
เข้าเลยครับ
ดอ
โอ้ยดอยอีกแล้ว
อืม
ดีไม่เห็น
ผ่านเลย
แต่ชั่วขอบคุณครับทีหลังไม่ต้อง ไอ้สาบเลย ทีหลังไม่ต้อง
โซหนึ่งโซหนึ่งขึ้นมือเลยไม่สน
ทิ้งไปหนึ่งใบ
ร้านนอกร้านนอกร้านนอก
แบบวัน ตามไป
อะไรนะ ดูเลย เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
นี่แหละ
คอคิวคิวยัดโซเลย
จะทัก
คออะไรไม่สนเลยสัตว์
31
เป็นอะไรนี้
ไม่สน
โนกา
ดอกพลัง
28
มีเหตุ
15เจอเข้า
18
เข้า
8
ไม่เข้า
8 8 23
เออตาเรา 35ไหวกันอะไรกัน
35
ไอ้กอง
ห้า
ไม่สนเลยไม่เราจะดูแล้วครับ อีกฝั่งประมาณไม่ได้ไม่มาส่วน
เขาเกิดแซน
ไม่มี
ไม่ได้
นี่ครับ
รอ
ไม่ได้
เฮ้ยเก่ง
ไปหนึ่งสโลเบ
เรียกโง่แบบเนี้ย
ทิ้งครับ
สโลเบ
ไปต่อกัน
กูไทยกูทิ้งแม่งเลย
พอครับชาโต้โฮ
กูทิ้งแม่งเลย
บวกกี่หนึ่ง
เอาอันนี้ลงไป
ไม่ได้มาดิขอสองได้จะได้มันสองได้
อันนี้สองได้เข้า
สองได้ครับ
แล้ว เยียบ
อยู่ไหนไปก่อนแล้ว สี่ใครวะ
ออแวน
เออ
คือต่อกัน
เฮ้ย
เออ เออ
โดนหนึ่ง
อันนี้23สองเกียร์
เราเริ่มจากหนึ่ง
38
มีประโยชน์แล้วแต่มี9,000อีกคนขยะ
อะไร
บวกได้ จากการบวกได้บวกอีบวก
สาม
ไม่ได้สี่ได้วะ
สองบาท
อืม
แรกพอจาก
ไปนอนรันแล้ว
ไม่เคย
ไปหน้าปัด สอง ที่สองก็คือสามไป
โอเคชื่อบอย
มาของเรามันก็แบบ
ไม่
กูเหี้ยเสียต้นไม้แล้วอ่ะ
มาแล้วไป
แน่
ดอก
เดียว
คือการโต้โฮโซบัส
เดียวแล้ว เสร็จ 3-1เอาเลยสี่ได้ผม
ไปดิ
ถูกต้อง
สามารถ
คอลงมาไป
ไม่มีประโยชน์ได้รู้ก่อน
นี่แหละ
นี่แหละที่เราต้องการ
ไรเยี่ยเลยกู
2 3 2ไหม
สอง
เข้าอีกได้
วันนี้
โนทิเกอร์ โนทิเกอร์บอร์ด
เก็บลาแวนตัว 35 35อันนี้20,000เท่าไหร่ 40,000
นี่ 20,000 25,000
ตกลงตัวนี้แพ้
เท่านั้นเฟียสเจ็ด
ได้
ตอนนี้กับ29,000
35 35
อีเสร็จยกโซ่
40,000อีกทีเดียว
27
ทีเดียว คิดว่าเลยเอ้ยตกทิ้งแล้วเฮ้ยมันจะได้ไหล
ตัวนี้ตี
ดี
ลอง
เป็น33
ยี่พลัง
เปลี่ยนการนวล แต่คำนวณยังไงไม่รู้เหมือนกัน
21 31
ทิ้งเลย
ตัวนี้บัตรหนึ่ง ยัดโซ่
แบก
หยิบโซ่หนึ่งใบ
บวก2,000ตามแดม
นี่
ตามเดิม
อะไรวะน่ะ
เป็น37
หยิบโซ่หนึ่งใบ
ไม่เป็นผมนะ
ดูก่อน
ห้า
นี่คือมือ
37
สกิล
ป้องกัน
เกิดอะไร
เอาอะไรเขาโซน
เล่นเรียน
23 3
สกิลสกิลสวัสดิ์
เราปาด
เอาดอกขึ้น
37
แล้วก็บัตรหนึ่ง21 37 แล้วก็ 37
เมื่อไหร่ไปเช็คตลอดเกิดเอาแวนการ
ชาร์จหนึ่ง
เริ่มไปเช็ค
คอหนึ่งใบ
ทำงานไม่ได้พอหรอครับ
38
โอ้35
ไม่เป็นเลยครับอ่านใช่ไหมก็ผิด
ยัดโซ่
18
เป็น 33
สาม
จนหนึ่ง
เท่าเดิม
ห้าเหรอ
ใช่
ไอ้กูประมาทนานเลย
เรียบร้อย
18เอง
ทั้งคู่เลย
ป้องกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
เลย
อันนี้เหรอ 23ผมไม่กด
23
ถ้ากด จะได้อย่างสาม
แรก
นี่
ที่จริงเมื่อกี้ต้อง 23นะ
ก็
ไม่สน
ครับเพราะว่ามันอันนี้เป็นออเดอร์
กดหน้าไป
ปล่อย
23กับ 23ลองแล้วหรือเปล่า
ปล่อยผมปล่อยผมปล่อย
กลับได้ไหมครับกลับได้การตามที่ตาย
อืม
ที่สามก็สอง
โอเค
บอดแน่นอนไปเลย
23
เฮ้ย
คิวต่อหน้าครับโตบัส
ไม่มี
นี่เมื่อไหร่
ไม่ใช่แล้ว
ยี่สิบ
ก็เริ่มจากไหนก็คือ
29ตีแวน
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดียว ไม่มีนะ
เจ็ดหมื่นครับ
อุ้ย10 บาทไม่เข้าอ่ะ
33
เฮ้ยทำเก็ตผมโดนนี่
31ตีแวน
กันเวฟ
โดนเจ้าแม่กาลีไอ้เจ้าแม่
ผ่านเลย
แล้วก็หน้าอะไรครับ
กาลี
เรียนแค่หนังว่าเรียนหนังเอง
เฮ้ยตัวหนึ่ง
คือแวนครับ
ก็
โหลดไม่เปิง
สามเลย
แบบ
อยาก
เป็น
มันรันคนไหนก่อน มันรันคนไหนก่อน
รันได้จากมือก่อน
บาย นี้เมื่อโดนทิ้ง
จ่ายพร้อมกันนะ
เอาห้าไป
แรกเข้าตอนใบจากนั้นจ่าย5,000
เอาคนนี้
พอมาโรตีได้เดียว
เก็บแวนเลยพี่ชาย ไปไหนก็ไปหมดประโยชน์แล้ว
แต่เขาต้องจ่าย
ไม่เป็นไร
เอาเข้าตัว
ตอนนี้เอาแรงสอง
ล็อก
สอง
กูได้ขึ้นมือ
พอ
ได้เลย
ที่สองได้ ชาร์จหนึ่ง
เดี๋ยวมือนะ
โซ
จบแล้ว
เก็บสามหรือต้องเก็บ
รู้ มี
เก็บนี่คือต้อง
28
ดู
ให้
ยี่ห้ายี่อะไรเกิน
ก็หนึ่งที่
ขอไป ลุกบวก5,000
ตอนได้
อันนี้23 3เอง
เอาเลยเต็มที่
28 ใช่ไหม
33 สองไลท์
เวลาฮีโร่
ใช่ครับ 28ตีไปเลย
28
เปิดเช็คโนเตอร์
ไปคุยกันไลฟ์มาคุย
เข้าเลย
ที่
เวน
เกียร์
เอาฝั่งนี้
ยูแอนพลังให้
นี่ นะฟังนะ
ยูดึงได้หนึ่งแบบ
ลองนะ
ห้าหนึ่งห้า
โอ้เชอร์
บอกแล้วตกเก้นะ
พลังไอเลียน
สองคีออน
เลยปันเลย
38ครับ
30,000 40,000 45 โอ้3
38แวนเลย
3 3
43
4 3
เชียด 2คีย์แวน
58 5 45 4
สี่ห้าเที่ยว
58
แล้วเชื่อมันในนี้ครับ
41ขอ20,000ครับ
พีจี
23
เข้าโซ่ไงแดมมาเลย
เลือกกี่ใบ
พี่กี่มาอยู่กันหนึ่ง
เฮ้ยคุณเห็น
6ครับ6
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบ
ตายแน่เลย
เยี่ยมือเยอะ
โซซอน
ใช้ว่า
28
แปด
23
สองสาม
คนเราไม่ได้หนา13
นั่นก็ผมประมาณอย่างที่เลย
23 23
สามสามเลยเหรอ
ใช่แล้ว
กูว่าตายกันก่อนนี่
ลง
ไม่
กูว่าตายกันก่อน
13 13ไม่
ปล่อย
เชี่ยปล่อยว่ะ
ที่โอเวอร์
หนักกว่าอีก เกมหนึ่ง ต้องขอบ
อ่า
3 3 บวก3ได้ไหม
เฮ้ย
เพอร์เฟกต์การ์ด
เรียกแคทเลยโกง
จน
เยี่ยเยี่ยมอนิเตอร์เนี่ยไม่เข้าเลยว่ะ
16มีไอตีไปเลย
23
20 8 5ตีไปเลย5 1แล้ว
ป้องกัน
นี่แมว
ลบก่อน20 20 ไม่
เออ
15 25 35 45
33,000เลยเนี่ย เอาเลย
สองที่เหรอ
มีกัดต่อไหม
2
ไม่มี
น่า
ได้แล้วเออ
ตอนนี้เล่นบ้างล่ะเล่นบ้างแล้วตอนนี้
มึงโคตรน่า
เฮ้ยเคียวเลย
แต่แดมกูบอดหมดแล้วก็เดี๋ยว
เฮ้ยเคียวหลังไม่เคียวเลยมาไม่เคียวเลยมาไม่เอาเลย
อะไรนะ ไอ้นี่ก็โคตรโกงเลยคุณตอนเนี้ย 4 เมตรนะ4 เมตร3 ใบ2 ขวา
ไอ้เหี้ยเลย แวนรู้ว่าสิ่งที่ผมเกิด
นะ ไลท์ จริงไม่หรอกมันก็ไม่โกงขนาดนั้นหรอกแต่อนาคตก็ไม่มีใครเล่นหรอกคนก็ไม่เล่นอยู่แล้วเล่นเสร็จแล้ว
มาเริ่มเป็นแวนการ์ดมาแล้วเดี๋ยวรู้
มีไหมมีไหม อะไรเชี่ยเยอะ
เออบ้านตั้งแต่แอนการ์ดยื่น2
กี่โมง
หมื่นเธอทุกอย่างใครเข้าถือว่า
เยอะเยอะมา ก่อน
เข้า แต่ต้องรู้นะ
ในนาเดียเหรอ
15 35 43
เข้าแต่ต้องรู้นะ
จริงนาเดียไม่มีปัญหาเรื่องบู
ตีแวนครับ
อะไรอ่ะ
นะบูนะ 4 หมื่นได้เลย
ใจ ใจใจอ่ะ
ยี่หลัง
ไว้ก่อนเลย
ชาร์จหนึ่ง
วัดจวด
ยัสโซ
เชี่ยมึงข้างนอกอ่ะ
บวกหนึ่ง
ถึงมาเจอแต่เด็กโหดวะ
ยัสโซ
เดี๋ยวเก็บเลยแบน
คนไหนวางตัว
หมายัสโซนะ
โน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 ใช้ไม่เยอะพออันนี้ใช้อะไรใช้อะไร
สกิลยัสโซจนหนึ่ง ชาร์จหนึ่ง
ไม่ได้
นี่มันแอบตามเลยเชี่ย
เป็น 53
มาเข้า
เท่าไหร่
53
อันนี้ชิงแล้วใช่ไหม
นะ
ชิงแล้วใช่ไหม
ถ้าเปล่า
ใช่
มันสตาร์ทออก 43สกิลเป็น
ด้วย
โอ้ยโล
43
อันนี้เพอกับออเดอร์แล้วก็สกิลหมาแล้วก็สกิลตัวเอง
อ๋อ
ที่บวก5,000
อีก
อีกสามอีกสาม
หนึ่งดำ ไม่มี
เฮ้ย
แล้วจริงอ่ะวันนี้
33
โอเวอร์เชี่ยไป
ผมเพิ่งไปจัดเมียเบอร์สอง
ข้าวไป เชี่ย รถต้นไม้จากหมื่นพอค่านี้เชี่ยรถต้นไม้เข้าไหลล้าน
ไม่เสียดายนะวีดอนให้ของเหลือมาใหม่เลยไม่มีใครเอามาเล่นเลย
ไหลล้าน ก็ไปเลย ไอ้นั้น
วีดอนนะ
เท่าไหร่สอง
ฟอน
หก
ขอน
ตกพัน
อยากได้คีย์มากกว่า
ตก ที่ลองหาได้เลย30,000 4 3 4 3 3
โคตรดมดีอ่ะ
15 35 45ตีไป
ตาย
ไม่ ควรจะนั่งอยู่ไหม
23
มันก็ดูมัน
อีกหนึ่ง แล้วก็
ดู
48
อันนี้
ไม่มีของ
61
นี่ตกฝั่งที่ไม่ได้สอง
รับหนึ่งยัสโซ หยิบโซน หยิบโอเวอร์
หยิบแล้ว
โอเวอร์โอเวอร์
เยี่ยมนะ
อันนี้61
หนึ่งดับ
ผ่านไป
มาไหนด้วย
นั่น
มาเข้ามาทั้งสองคน
ตัวหน้าอะไรครับ
ไม่ไหวนะเดี๋ยวให้บอด
เดี๋ยวเราเดิน
หมื่นเนี่ย มันแบบ
ไปไหนวะ ไปเฮ้ย อีกแวน
ว่าเรียนอยู่อ่ะ
สี่ใบ
ปีหน้ามาปีหน้า ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไอ้ก็มั่วอยู่
ไอ้เหี้ย อะไรวะ อ่ะเดี๋ยว นี่คุณมันนี่
ไอ้เหี้ยถ้าทุกเราแล้วไม่รู้เว้ย ต้องมีอะไร
ตัวเก็บไปไหนว่า
เต็ม
14
ขอลองใหม่มาเจ็
14 แหวน
14
เดี๋ยวมันตีเหรอ
พี่วิว คุณพ่อไม่ใจนะแบบสองอย่างไม่มีบ่ายหนึ่งหนึ่งเอาบ้านในหนึ่งบอกโอเวอร์เข้าเอาโอเวอร์ไปโอเวอร์มาไป
กัน
28
เยี่ยว
28
กดกล้องอ่ะ
ตั้งแต่ที่เบลอะพี่เบลรีบกรองกูไม่ก็โอเวอร์ไม่ก็โอเวอร์ไม่ก็โอเวอร์
เขาจับมือบวกคีหนึ่ง
โอเวอร์หลอด
เป็น28
โอเวอร์หลอดกู
แวนการ์ดทำอะไร
จบเลยแพ้โอเวอร์เนี่ย โอเวอร์หลอดจริงโอเวอร์โอเวอร์จริงโอเวอร์ กูเยี่ยวเราตัวอะไรอ่ะเอวาแล้วก็จบเลยอ่ะ
เด็กไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาอะไรอย่างนี้เนี่ย ไม่รู้มาหน้ากูแก่ ยอด
โอเวอร์
อะไรพี่
โอเวอร์เข้า
โอเวอร์เข้านะ ไม่มี
ปล่อยให้เหลือหนึ่ง โอ้ยพี่พูดไม่ออกไม่ได้ว่าจะปอก
18 33
กัน
อะไร
มือเก็บไป
5 ใบ
ห้าใบ จั่วเสือ
อยากจบเลย
ไม่ได้ไม่ต้อง แต่พี่จะไม่
ต่อ
นี่มีแว่นด้วย
บาร์ไม่มี
ไม่พี่ได้เอา
พอดีเป๊ะ
ใช้มาเตอรี่ยัด อ่า27
28
เป็น33
งานนั่งปั่นเลย
โอ้ my god
งานนั่งไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูปาก
เฮ้ยคราวนี้คือว่าหัว
ปล่อยเลนเองอยู่ดี
ขายเอานะ
ปล่อยเลย ตายเลยตายเลย
ครับ